นางเอ๋ย ลืมผักขาแกงหน่อไม้หรือเบิดใจจากนาแกน ถิ่มเสียงแคนหมอลำร้องไปหาญ้องผู้อื่นดีละบ่นางเอย มาแล้วมาแล้วพี่น้องคะกับช่องลัดดาชาแนลกับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขค่ะพี่น้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะพี่น้อง ตามกระแสส่องเลขพี่สาวเนาะค่ะสิพาไปส่องว่าเห็นเลขหยังบ่เนาะพี่น้องแอดก็นำรูปมาฝากเนาะค่ะพี่น้องคะแต่แอดส่องแล้วแอดบ่เห็นอีหยังเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็เลขชี้ขาดล่างเนาะค่ะเลขด่วนส.สนามบินน้ำเนาะค่ะพี่น้องเหนือเมฆนีออนและอีกหลายแนวทางเนาะค่ะเช้านี้มาเบิ่งแนวทางเพลินๆนำกันเนาะค่ะถามข่าวพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเนาะค่ะฝนตกพายุเข้าฮอดวันที่24เด้อค่ะพี่น้องค่ะเป็นจั่งใดแน่น้อทางบ้านเนาะค่ะมีน้ำท่วมกันแน่บ่น้อค่ะพี่น้องฝากดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะส่วนทางบ้านแอดจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะน้ำกำลังมาเนาะค่ะกะท่วมบ่ทันได้หลายเนาะค่ะสิ่งที่มากับน้ำก็คือปลาเนาะค่ะตอนนี้ชาวบ้านกำลังจับปลากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะถามข่าวถามข่าวด้วยความห่วงใยเนาะค่ะพี่น้องก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้องเฮาคนไทยนำกันค่ะพี่น้องคะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางกันเลยค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องคะเฮาตามกระแสกันค่ะพี่น้องคะเลขพี่สาวเนาะค่ะแอดกะสิขอโชคขอลาภจากพี่สาวให้กับช่องลัดดาชาแนลเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมแล้วก็เห็นแนวทางที่แอดมองเห็นเนาะค่ะให้เป็นตัวเลขที่รับเงินรับทรัพย์เด้อค่ะพี่น้องคะมักก็ตามบ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดมาขอเลขกับพี่สาวเนาะค่ะพี่น้องเลขที่แอดเห็นเนาะค่ะสิเห็นเลข2กับเลข7เนาะค่ะหรือท่านผู้ชมสิมองเป็น1ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดเห็นแค่นี้ค่ะแอดเคลียร์บีบแล้วบีบอีกเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เคลียร์เบิดมื้อเนาะค่ะพี่น้องเพื่อหาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะมักก็ตามบ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะบ่ซั้นก็แคปรูปแรกที่แอด ลงไว้เนาะค่ะพี่น้อง เอาไปเคลียร์ไปส่องเบิ่งแล้วก็ขอโชคขอลาภจากเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องคะ ขอแล้วก็อย่าลืมทำตามสัญญาที่ขอเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้อง ขอให้พี่สาวให้โชคให้ลาภให้ตัวเลขเด็ดๆเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะ สาธุ เฮามาต่อแนวทางของเฮาค่ะพี่น้องคะ อันนี้บ่ต้องส่องยากค่ะพี่น้อง มักกะจัดเลยค่ะพี่น้องคะ รัฐบาลไทยแนวทางของแอดจำเนาะค่ะพี่น้อง ชุด 3 ตัว 631 31 04 91 และ 97 เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดจำเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อชุด 3 ตัวแตกบนเนาะค่ะ แอดบนดินค่ะพี่น้อง 562 752 582 682 482 782 672 462 เนาะค่ะ แนวทาง 1 สิงหา 65 ค่ะพี่น้องคะ อย่าลืมแคปไว้เด้อพี่น้อง มาต่อกันที่แอดพัชมนเนาะค่ะพี่น้อง ผิดถูกขออภัยเนาะค่ะ ล่างเน้นๆ ฟัน 3 ชุดเนาะค่ะ 52 34 และ 72 ค่ะ ไปต่อกันที่ฝันที่เป็นจริงเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกันหลุดเด้อค่ะพี่น้อง ชุด 3 โตค่ะ 739 39 97 73 เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับฝันที่เป็นจริง ตามต่อชุด 2 โตบนเนาะค่ะ ของน้องเฟ่เนาะค่ะ 92 97 95 02 07 05 12 17 15 งวดที่ 1 เดือน 8 65 ค่ะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีหลุดมีเข่าเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง กะรับชมข้อมูลให้เพลิดเพลินเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่สสนามบินน้ำเนาะค่ะ บนค่ะ เด่นที่ 4 9 และ 5 ค่ะ ชุด 3 ตัว 482 485 487 492 495 497 เนาะค่ะ ชุด 3 ตัวแตกเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางสสนามบินน้ำเนาะค่ะพี่น้องคะ ไปต่อที่ควายนำโชคเนาะค่ะ กะหลุดมาประมาณ 3 งวดได้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าแอดจำบ่ผิดเนาะค่ะ บนและล่าง 61 62 71 และ 72 เนาะค่ะ งวดใหม่ 1 เดือน 8 65 เนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาต่อกันที่เลขด่วนเนาะค่ะ เลขด่วน1สิงหาค่ะพี่น้อง ชุด3ตัว 125 389 450 692 891 2ตัวล่างค่ะ 42 44 67 68 94 95เนาะค่ะสำหรับเลขด่วนงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเฮามาจวดต่อแนวทางนี้เนาะค่ะพี่น้อง เข้าที่53เนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ไปต่อค่ะ1สิงหา3ตัวค่ะ 954 95 94 และ54เนาะค่ะพี่น้อง งวดวันที่1เดือน8 65ค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อกันที่เหนือเมฆนีออนเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปที่05เนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ไปต่อค่ะ1สิงหาบนตรงๆเนาะค่ะ 02 07 21 32 62 72 61 65 และ75เนาะค่ะสำหรับแนวทางเหนือเมฆนีออนเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปกะไปเบิ่งชุดล่างเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเพิ่นให้มาตัวใดแน่เนาะค่ะพี่น้องคะ ล่างตรงๆค่ะ 25 29 20 85 89 57 28 62 95เนาะค่ะ ตัวเน้นคือหมึกสีเขียวที่เขียนทึบไว้เนาะค่ะพี่น้องคะมีสีหางนำกันค่ะ 29 57 85 และ28เนาะค่ะพี่น้อง บนก็คือกันเด้อค่ะ ตัวเน้นก็คือสีเขียวค่ะพี่น้อง เฮามาปิดท้ายกันที่ชี้ขาดล่างเนาะค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่35ค่ะพี่น้องตัวกลับเนาะค่ะ งวดนี้มี2ใบเด้อพี่น้อง ชี้ขาดล่างใบแรกเนาะค่ะ ให้เด่นที่5ค่ะ 58 59 ใบที่2ค่ะ ให้เด่นที่5คือกันเนาะค่ะพี่น้อง 25 95ค่ะ ผิดเลขตัวเดียวคือ25เนาะค่ะ อีกใบหนึ่งให้58แต่95ตรงกันเนาะค่ะพี่น้องคะ มักตัวใดจัดตัวนั้นเนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางเข้าก็สิมีแนวทางออกมาใบสองใบแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลในคลิปนี้นำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้อง แล้วพบกับแอดใหม่คลิปต่อไปแนวทางเด็ดๆเด้อค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ